Kick.
มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ กับเชฟกระทะทองแดงครับพี่น้องครับ เวลาเก่าเวลาเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเฮ็ด Pizza in home อี พี สอง แป้งสาลีครับผม แล้วบัดนี้เราสิใส่ยีสต์เลยครับ ใส่เทลงไปเลยครับยีสต์ครับ ใส่น้ำตาลครับพี่น้อง เทลงเลย เกลือครับ เทลงเลย olive oil ครับ เทลงเลยครับพี่น้องครับ คลุกคลุกครับพี่น้องครับ คลุกเพื่อสิให้มันเข้ากันครับพี่น้องครับ พอเข้ากันแล้วเราสิใส่ cool water ก็คือน้ำเย็นครับพี่น้องครับ น้ำเย็นหรือสิเอาน้ำแข็งเทใส่แล้วก็เรามากรองอีกรอบหนึ่งครับ ให้มันเป็นน้ำเย็นครับพี่น้องครับ ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตรครับผม มิลลิลิตรครับพี่น้องครับ เทไปอย่าเทหมดเด้อครับ เดี๋ยวมันสิแฉะครับ ค่อยๆเทไปครับ Mix together ครับ mix ทุกอย่างเลยครับบัดทีนี้ คลุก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 ครับ นวดประมาณสามสิบนาทีเด้อครับผม นวดประมาณสามสิบนาทีครับ เราสิได้ประมาณนี้เลยครับพี่น้อง ค่อยนวดไปครับพี่น้อง ค่อยนวดให้มันเข้ากันไปครับ แรกแรกแป้งมันอาจสิบ่ทันเข้ากัน เราก็นวดประมาณ นวดไปเรื่อยเรื่อยครับ สามสิบกว่านาทีพู้นล่ะครับผม นวดนวดเราก็สิมาคลึงยาว คลึงให้มันประมาณว่ามันเป็นก้อนเท่าเท่ากัน เราสิได้ เพื่อความตัดง่ายของเราครับ มันสิได้ตัดคำนวณ portion คำ คำนวณน้ำหนักง่ายครับพี่น้องครับ เราก็สิตัดประมาณห้าประมาณหก เราก็สิตัดครึ่งก่อนเพื่อมันสิได้แบ่งง่ายครับ ลองเบิ่งตัดใหญ่กับตัดน้อยครับ ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าเตาน้อยครับ <laughs> คลึงคลึงดันข้างในออกมาครับ เพื่อสิให้หน้ามันเรียบครับ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็คลึงจักหน่อย คลึงจักหน่อยครับ ป่วน เพื่อแป้งมันพุบ มันพุบก็คือยีสต์มันทำงาน ยีสต์ทำงานก็คือ มันสินุ่ม มันสิทำงานข้างในเพื่อมันก็สิพองโตขึ้นครับ ก่อนครับผม ก่อนหนึ่งชั่วโมง before after หลังชั่วโมง หลังจากยีสต์มันทำงาน แล้วเราก็สิมาคลึงกันเลยครับผม คลึงแบบบ่ใช้ไม้ครับพี่น้องครับ แป้งมันสิยืดแบบ แบบประมาณนี้ครับผม คือเราบ่สามารถใช้ไม้เพราะว่ามันนุ่มอยู่แล้วครับ แค่มือรีดมันก็ได้แล้วครับผม เฮ็ดประมาณนี้ครับ เพราะว่าเตาเรามันน้อยครับพี่น้องครับ เราก็สิอบสองนาทีก็คือการพักเบรกไว้
Pizza by Chef in Home E P two.
พัก เบรก ก็คือการอบเพื่อให้มันเซ็ตตัว เพื่อสิใส่ซอสแล้วมันบ่ขาดข้างล่างครับพี่น้องครับ มันบ่ขาด คือเตาเราบ่ได้มาตรฐานครับพี่น้องครับ นี่อบสองนาทีประมาณนี้ แล้วเราสิมาผัดไส้ผัดซอสกันเลย นี่ผมขึ้นไว้หน้าจอนี่ครับพี่น้องครับ ขึ้นไว้หน้าจอนี่ครับ ซอสกับไส้ Pizza ครับผม ประมาณนี้ครับผม ตักใส่เลย ตักใส่ เราตักใส่ ตักใส่เสร็จเราสิโรยด้วยมอสซาเรลลาชีสเด้อครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งเด้อครับเด้อ เพื่อสิบ่พลาด อี พี ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ เรลลาชีสครับพี่น้องครับ ตั้งไฟไว้สองร้อยห้าสิบ full minimum เลยเต็มที่เลย หมุนได้สองร้อยห้าสิบ ประมาณสิบห้านาทีครับพี่น้องครับ เพราะว่าเตาเรามันน้อย มันไฟบ่ค่อยแรง เตาจริงของ Pizza โรงแรมก็ประมาณเจ็ดนาทีครับผม เจ็ดนาทีได้เลย นี่ก็ประมาณสิบห้านาทีครับพี่น้องครับ ออกมาประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Kick.